วัสดีค่ะมื้อนี้กะ เมี่ยงไก่แซ่บๆเด้อจ้ะ คืออยากนอนตื่นขึ้นมาแล้วกัน หิวนะคะซดน้ำซุปก่อนร้อนๆ ถ้าพี่ไอเหนียจะเข้าด้วยพี่ไอเหนียก็ต้องปิดทีวีตรงนั้น
Nei.
เมี่ยงไก่นะคะเมี่ยงไก่มานี่ เมี่ยงไก่ต้ม คืออยาก
Mamma, det kan ikke sånn.
เมี่ยงแต่ว่า
Mamma.
บ่มีเส้นนะ เมี่ยงบ่มีเส้นเป็นเมี่ยง ไก่กินกับผักซื่อๆสวัสดีค่ะไทยสเตชันชาแนลค่ะยินดีต้อนรับเด้อจ้า มื้อนี้กินกับลูกสาวตัวน้อย อันนี้กินกับลูกสาวคนเล็กเด้อ มาจ้ะ มากินเมี่ยงกัน ต้มไก่ไว้ชั่วโมงหนึ่ง รับ เป็นไก่นะคะ มาค่ะยินดีต้อนรับสู่ไทยสเตชันชาแนลกินแซ่บๆนะคะมาเร็ว
Det er nok.
จะนกนะ อ่ะ แล้วพี่ไอเนี่ยจะกินอะไรพี่ไอเนี่ยไม่กินข้าวเหรอลูก You want Vill du ha den? พูดภาษาไทยนะ ถ้า you อยากไลฟ์สดกับมาม่า you ต้องพูดภาษาไทย นอกจากไทยไปแล้วอันนี้เป็นเมียงทั่วนะคะ spicy sauce นะคะ อันนี้ spicy sauce with peanut spicy sauce with peanut โอ้ยภาษาอังกฤษก็ลืม with peanut พะนะ อันเบ้าหลายภาษาก็ลืมนะคะ ภาษาผสมภาษาล้างมือเดี๋ยวได้จ้าขออนุญาตใส่มือจกนะคะเดี๋ยวสิจกไก่ฮัลโหล Can you dear <laughs> กินโคกเบิดได้อีพอมัน Can you ปิดเสียง ฮะ Ser du va?
Ja, men så må du starte da. Kan si den, da.
Pappa.
Herregud มาจ้ะมาจ้ะจกแล้วนะคะเริ่มจกแล้วนะคะ ตาฟางอีกแล้วนอนบ่เต็มตื่นนะมื้อนี้ไป หาหมอแต่เช้า หาหมอตรวจวัดความดัน
Skal du til ultralyd i morgen?
น่ายมาหาวัดเพื่อแลกอย่างนี้ด่ะ
Oh, i fylla?
เมียง เอาชีจก
Eller den.
You want this one?
Yes.
เอาอันนี้ค่ะพูดดิ
วันนี้ค่ะ
อ่ะให้เนี่ยเอาไก่ ไอ้นี่กินซอสอะไรคะใส่บักถั่วนะคะมื้อนี้กับเมียงไก่ต้มนะคะ ต้มใหญ่ๆ
Summer brain when you hear.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยสเตชันชาแนลนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ไปกดติดตามช่องได้นะคะคนนี้ ไข่ไก่นะคะ ขออนุญาตจกมือนะคะล้างมือแล้ว หิวแล้ว นอนเพิ่งตื่น ใส่ผัก ไปสีซอสอันนี้ผัก mint pepper นะคะอันนี้ผักสะระแหน่บ้าน หิวข้าวแล้วตื่นไม่กินข้าว
คนที่พาผมไป คือคุณเอื้อง คุณเอื้องบอกว่าผมชื่อเข้ม แล้วก็พาผมไปรักษาที่ร้านแปะ
แซ่บนะคะ
เขาอยากให้ผมจำความให้ได้
เมี่ยงไก่ต้ม แซ่บๆนัวๆ
Ah.
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
Mm-hmm.
เดี๋ยวมาม่าเอาให้ เขากับมาม่านะ ลูกสาว
คุณเอื้องก็จะฆ่าผมทิ้ง
ใส่ผัก ใส่ผักใส่เข่า ใส่สะระแหน่นะคะผักไทย เนื้อไก่หนังไก่แซ่บๆหนังไก่มันๆนะคะ
I heard this or
มาม่าก็มี ล้างมือแล้วยัง ล้างมือแล้วยังคะ
Mm-hmm.
ยุนชิค กินผักกินยา
Subscribe.
Subscribe ตรงไหนคะ Thai Station Channel you remember ไหม For eating show
Mm-hmm.
Thai Station Channel
Thai Station Channel.
อุ้ย chicken ตัวใหญ่เลย
Chicken nugget.
มานั่งกินดีๆอันนี้ให้ลูก วันนี้จะไปโรงเรียนทำอะไรเอ่ย
Mm.
ไข่ซอสด้วยจ้ะ เมียงเขา เมียงเขาข้าวไก่มื้อนี้ บ่มีแนวกิน อัดวิดีโอแล้วก็สิลบนะคะ ลบแล้วก็เอาไปใส่ในช่อง
Aon min mindre. Aon min mindre så att jag kan packa mun.
เมี่ยงไก่อร่อยค่ะแซ่บนัวคืออยาก นัวแบบถั่ว นัวบักถั่ว ใส่ผักหอมหลายๆอร่อย มีหอม หอมสะระแหน่
พิมพ์ พิมพ์
แล้วก็ ใบโหระพาไทยนะ
ท่านชาย
พิมพ์
คะแซ่บ
พิมพ์
ใส่ถั่วน้ำ อร่อย
เป็นไงบ้าง
คำใหญ่ๆนะคะ
ที่นี่ที่ไหนเหรอเพคะ
ที่นี่วังของฉันเอง
L.
เธอหมดสติไป
เพิ่งห่อน
ฉันก็เลยพาเธอมารักษาตัวที่นี่
แล้วคุณควรจะไม่ว่าอะไรหรอเพคะ
ใส่ข้าวนิดนึง
ฉันบอกทุกคนไปหมดแล้ว ว่าเธอคือเมียของฉัน
Sandwich.
พากินอาหารไทยซุมื้อ เกือบซุมื้อ
ท่านชาย
นั่งเนาะ
แต่แบบนี้พิมก็ทำให้ท่านชายเดือดร้อนแล้ว สิเพคะ
Jeg kikker på dem som synger.
ใส่ข้าวจักหน่อยนะคะว่ามีเส้น
เจ็บตัวขนาดนี้ยังจะเป็นห่วงฉันอีก ทั้งๆที่ฉันเป็นต้นเหตุ ทำให้เธอถูกตีแท้ๆ
Because I'm a great singer.
Are you sure?
Yes.
พักผ่อนก่อนเถอะนะพิมพ์
Are you sure?
Mm-hmm.
ตั้งแต่นี้ไป
Yeah.
ฉันสัญญาว่าจะดูแลเธออย่างดี ในฐานะ เมียของฉัน
Children sing นะ ใส่กัน อร่อย มิ้นนะ peppermint sweet basil อีกถุงนะคะ อร่อย มันสีหอมผักไทย กินเมียงบ่มีผักไทยบ่แซ่บนะคะ ซอสถั่วป่น ซอสเมี่ยง ใส่ถั่วโรยหน้า คำใหญ่ๆ อยู่ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะคะนอร์เวย์ นอร์เวย์ 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
2 ทุ่มคือเขาแก่อะไร
Klokka 5. Nei. 3 ทุ่ม Det betyr at klokka er sikkert kvart på.
เขาเอิ่นพักอหย่างก่อน
ฉันคือหมอพิมพ์
มากินดีๆ
Klokka er sikkert kvart på
ฉันคือหมอพิมพ์เมียท่านชาย
8.
แต่มันต้องไม่ใช่แค่นี้สิ
อร่อย จกเร็วๆน้ำมาจะจกน้ำ
ท่านชาย
Chicken chicken ต้มไก่นะคะ
อดทนหน่อยนะ พิมพ์
Jeg går på do.
ไม่
เด็ดพ่อกับหม่อมแม่ยังไม่ยอมให้ฉันพาเธอขึ้นไปตึกใหญ่
มาพอดูปะนะ ซอส ไทยสไตล์เนาะ แบบบ้านเฮา บักทั่ว
แค่ท่านชายยอมรับบ่าวอย่างพิมพ์เป็นเมีย
เปปเปอร์มินต์
แค่นี้ก็ถือเป็นบุญวาสนาของพิมพ์มากแล้วเพคะ พิมพ์สัญญาเพคะ ว่าพิมพ์จะทำทุกอย่าง
คำใหญ่หลายกัดปากเจ้าของซ้ำ เบิ่งหนังไปกินไป <coughs> แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปต้มไก่มั้งนะ ซุปไป
คุณก็จะปล่อยให้คุณวสีใกล้ชิดไอ้โชคแบบนี้เหรอคะ
ท้องท้อง
ปล่อยให้วสีตายใจไปก่อน ยังไงฉันก็จะทำให้วสี
ลื่นคอ
กลับมาแต่งงานกับท่านชายภาคให้ได้
จกเข่านะ ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ใส่ไก่ ติดหนังมัน อร่อยที่สุดนะคะกินแบบ ผักบ้านเฮา
หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะคะคุณวสีจะได้ไม่ต้องจำใจแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักอย่างท่านชายภาค
เฮ้ย จริงๆนางบัวฮะ ไปเลยเอาของไปเก็บเลยเดี๋ยวป้าสายหยุดก็ด่าหรอก ไปเร็ว
เออโชค เมื่อกี้ตอนพระท่านให้พรน่ะ
ซอสป่นแซ่บนะ
ฉันเห็นเธอไหว้อยู่ตั้งนาน เธอขออะไรเหรอ
คือ ผมขอให้เจอพ่อนะครับ ส่วนคนรักเนี่ย ผมไม่ต้องขอแล้ว เพราะว่าผมเจอแล้ว
ใคร บัวเหรอ
ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าผมครับ
You eat mint ไหม ผักไหม กินอันนี้
ยังไงฉันก็ ขอบใจนายมากนะ
ตอนแรกว่าบ่เผ็ดใส่พริกไหมเผ็ดอยู่กันนะ
ที่ช่วยให้พี่ชายภาคพาพิมออกมาได้ ไม่อย่างนั้นฉันคงถอนหมั้นไม่ สำเร็จ
Det er to som skjer. Kan vi det?
เอาเป็นว่าหลังจากเนี้ย
เอาแล้วเนาะ
ฉันขอตอบแทนเธอจริงนะ ฉันจะช่วยตามหาพ่อของเธอเอง
Vanskelig å ta av noe.
ขอบคุณนะครับ
ล้างมือยัง
Lang mulighet.
หรือว่าเสียหัน
Ja. Det er derfor jeg er blaut. Jeg får bare bein. Come out!
ใส่ข้าวด้วย กินข้าวด้วย
ความจริงคุณสีไม่น่ามาเลยนะ เพราะว่าที่โรงรับจำนำอันตราย
แค่มีเธอมาด้วยฉันก็ไม่กลัวแล้ว
You take the chicken.
I took the chicken and ate it up.
Eat ให้ดูด้วยนี่
ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
<laughs> Eat ให้ดูด้วย You ต้อง eat show นะ Mama put in YouTube after.
คือเพื่อนฉันมาหาสร้อยหลุดจำนำนะจ๊ะมันจะเอาไปให้
เราเชียงน้อง Delicious เนาะ ใช่สาระแหน่หอม แซ่บแซ่บสาระแหน่ คือสาระแหน่ไทย จะเอียจะไอแหนมนะ ไอแหน่ จะไอแหนมนะไอแหน่ โอ๊ย
แต่นั่นมันสร้อยของฉันนะ โจรขโมยสร้อยของฉันไป ขอคืนได้ไหมจ๊ะ
ลืออย่ามาพูดซีซัวนะถ้ามีคนมาแอบอ้าง ร้านไม่เจ๊งหมด
แต่เขาไม่ได้โกหกนะเถ้าแก่ เขาแจ้งความแล้วด้วย แล้วถ้าตำรวจมาเถ้าแก่เดือดร้อนแน่
Mama.
หืม
Feeling spicy? Some more. 听着。
หนังก็อยากเบิ่ง
สร้อยของเธออยู่ที่นั่นจริงๆเหรอ
Korea.
ใช่ครับ ผมจำได้
อืม
ฉันว่าไอ้เถ้าแก่คงไม่ยอมคืนสร้อยให้เองง่ายๆแน่ว่ะ
ก็ถ้าคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องเนี่ย
Wait.
ผมว่าต้องเอาตำรวจมาคุย
I have salad, I have chicken.
ไปบอก
Put the salad on chicken.
ไม่อยากให้คุณสีเดือดร้อนไปด้วย
อืม
Is the
นะครับ
salad
เป็นห่วงนะครับ
is the chicken.
อืม ทำยังไง put สลัดแล้วก็อะไร
Put salad. Put chicken
อื
in the salad.
ม
And you take this.
อืม
Nom nom.
<laughs> ยำยำยำเหรอ อืม What to do the first? อืม
Put
คุณตำรวจครับ
some rice on
เถ้าแก่สร้อยในลิ้นชักไหมครับ
อือหือ
and a chicken.
Some chicken.
Yes. Chicken.
ไม่เห็นมีสร้อยที่คุณบอกเลย มันต้องมีสิครับ ผม เห็นเราเก็บไปในนั้นจริงอ่ะ ใช่ครับ ผมก็เห็น
And then you nom nom it up.
Then no, you have to put some.
สร้อยบ้าบออะไร อั๊วไม่เห็นเคยเห็นมาก่อน
And you eat it up. And you're done. Det er ingen som ser.
This one.
ฉันขอร้องนะจ๊ะ สร้อยเส้นนั้นสำคัญกับ
Just a matter because we put in the
YouTube.
We save in video YouTube after.
There's many people that watch your videos.
แต่ว่าสร้อยของลือไม่ได้อยู่กับอั๊วจริงๆ หลานอั๊วไม่เคยลัก
Oh.
อั๊วสาบานได้ เวร ประกบหน้าได้อยู่ได้เถ้าแก่หน้าเลือด ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองถามลูกน้องอั๊วก็ได้ ว่าเอียเคยเห็นสร้อยวอแหวน
The chicken up.
ของลือบ้างหรือเปล่า
Hot.
Chicken, chicken, chicken. Is this a chicken video?
นี่เราก็ค้นทั่วร้านแล้วนะครับ
With some nuts?
ไม่เห็นมีสร้อยของคุณเลย
อืม
ผมว่า
With some nuts?
คุณอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับ
You're really nuts?
ถ้างั้นผมต้องขอโทษเถ้าแก่ด้วยนะครับ ที่ทำให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม อืม
På Thailand. Det er i Thailand, mamma.
ทำไมตำรวจถึงหาสร้อยไม่เจอ ฉันเห็นกับตานะ
Det er i Thailand, mamma.
เก็บสร้อยไว้
อืมแล้ว
ไอ้เถ้าแก่คงไหวตัวทันแล้วเอาสร้อยไปซ่อนไว้ที่อื่น ไม่ว่ายังไงนะ ฉันจะเอาสร้อยของฉันขึ้นมา
อ่ะ สวัสดีพี่เฟรม
ฉันว่าสร้อยยังอยู่ในร้าน
พี่เฟรมก่อน
ระบุไปเขารีบ
ซอสถั่ว ถั่วอันไหน
ไม่เป็นไรจ้ะ
เฮ้ย อะไรของลืออีก บอกไม่รู้เรื่องไงว่าสร้อยลือไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่จริง เถ้าแก่เอาสร้อยฉันไว้ไหน เอาคืนมา เอาคืนมา
ใส่ในนี้ นี่
เฮ้ยหยุด ถ้าไม่หยุดผมว่ายิง
ซิง ใส่นี้
ไม่ต้องนับหรอก แค่คืนสร้อยฉันมา
Price tag.
ลือนี่มันดื้อด้านจริงๆสร้อยเส้นนั้นน่ะอัวซื้อมา ถ้าลืออยากได้คืน ลือก็ต้องเอาเงินมาคืนให้อัว เท่าไหร่ 1,000 บาท ฮะ 1,000 บาท โอ้ หน้าเลือด 1,000 บาทจะเอาเงินมาจากไหน อัวไม่สนหรอก แต่ถ้าลืออยากได้สร้อย พวกลือต้องเอาเงินมาให้อัว1,000 บาท
ผักจะหมดแล้วนะอืมมีอีกก็มา It's good.
Good answer said.
It's good.
It's really good.
สร้อยหายไปไหนวะ
Thank you for everyone watching our videos.
Must talk in the front. Delicious. Yummy.
ขโมยสร้อยอัวไป
Yummy.
ใครอยู่ข้างนอกเข้ามานี่สิ ครับเถ้าแก่ พวกลือมีใครเข้ามาในนี้บ้างหรือเปล่า เปล่าครับเถ้าแก่ ใครเข้ามา ขโมยสร้อยอัวไป เถ้าแก่ ช้อนมันขนข้าวของหนีออกไปหมดแล้วครับ อะไรนะ ช้อน มันต้องขโมยสร้อยอัวไปแน่ๆพวกลือรีบไปลากตัวมันกลับมาให้ได้ ไป ครับเถ้าแก่ ช้อน แล้วคุณ
อิ่มยัง
Almost.
Almost. Sit down. Mama's not. Finally finished. <clears throat> Enough for today.
Wait, I want to show them something.
What?
This is a burger.
<laughs> ไก่จะหมดแล้วนะครึ่งตัว
New burger.
ไอ้ช้อน วิ่งอย่างนี้นะ ไอ้ช้อนอย่าหนีนะเว้ย อย่าหนีนะเว้ย
Come
What do you find?
Trying to find chicken.
Try to find chicken.
Yeah.
Spicy.
Oh yeah. Oh.
More spicy now. Oh, you get the big one. You get the big one, yeah?
Yes. Look how big.
Mm. You have to eat show.
Hmm?
Eat show.
เวรนี่เราภาษาอะไรวะ
How is good? How is try to eat good yummy? How?
Mm.
หมูช้อนมึงฆ่าเมียกู
Hva da med? Ja! Mamma, kan jeg være med Dina hjem i morgen?
เวรมึงฆ่าเมียกูทำไมมึงฆ่าเมียกูทำไม
Så det betyr at jeg skal besøke Mina i morgen. Kan jeg ta med telefonen min?
พี่หาคดีรู้ป่ะ
Oppi
มันขโมยสร้อยเถ้าแก่มาจากโรงรับ จำนำ
I can
เองเห็นคนท่าทางน่าสงสัยวิ่งมาทางนี้ไหมวะ
Look how big.
Mm.
Yeah.
Mm.
คนที่ใส่เสื้อสีฟ้า
I'm probably going to be fat tomorrow.
เองเห็นมันเหรอ เห็น
Jeg blir sikkert feit i morgen.
Mm-hmm. Mm.
<laughs> Jeg blir sikkert feit i morgen.
No. You're not gonna be fat. No. <laughs> Mama, big note now.
Big no.
Mm.
Because you are pregnant with a little brother.
So, mm.
And I get a little brother. It's a good thing.
<laughs>
<laughs> But mom don't like boys because
No, I don't say that. Not say that.
you like boys, but
I love everyone.
you love,
I love every children.
but you don't like boys so much because they don't listen.
No. You have to see.
Oh my god!
Oh, Mama get big one.
Big one!
The last, the big one, Mama go eat.
The big one! Big fat one!
Mm. Very good chicken. I cook for almost
Fat huge one! That is really good.
40 minutes. 40 minutes
Yeah, that is real good.
cooking.
That part is real good.
Mm.
Actually.
With the salt and peppermint.
And the peppermint.
Mm. And the
Where is peppermint?
big yummy. Mm.
You eat? No, come on, come on. Come here.
Compiola le palla.
Come here. And two there. And two there. One, two, three. The last big one.
ว่าทำแผล
<laughs> It's good. You like Mama cooking?
And Dad.
Mm?
ถ้าลือไม่มีเงินจ่าย
I like Dad and Mom.
What you like?
Food.
งานอะไร
What you like to eat?
Whatever.
Whatever.
Yeah.
<laughs> It's good, yeah.
I like to eat what you make
Okay.
and what Dad makes.
Okay. That they make pizza only.
Not all the time.
<laughs> What more?
And I like
จากเว้าไทยไปเป็นอังกฤษแล้วเด้อบัดนี้
all of the food that all of my family makes
อ๋อ
because
คุณหญิง
I'm thankful
ให้คนตาม ผมมาที่ห้องพระทำไมล่ะครับ
to what I get.
อืม
ฉันคิดว่าเธอน่าจะอยากกราบพี่สาวเธอ
อืม
I'm thankful for what I get, like mom and my dad and my sister and my brother and
Okay.
my cat and all of that.
Okay.
That's my favorite
อืม
โชคชะตาเล่น ตลกกับชีวิตผม
thing to do with my family is to be with them all the time.
เหลือเกิน ความจำเสื่อม แถมยังถูกตราหน้าว่าฆ่าพี่สาวของตัวเองตาย
When we have Hva heter fri på engelsk?
อืม
Hva heter fri på engelsk?
Free
Ja.
Free อะไร
ตอนนี้
Ja.
Free อะไร something gratis.
เธอยังจำเรื่องราวทั้งหมดคืนนั้นไม่ได้
Sånn fri. Sånn fri som at vi alle sammen er hjemme.
แต่ถ้าคืนนั้นผมอยู่ที่นั่นจริง
อ๋อ Free time.
I like to be home with my family when we have free time, and then I
<laughs> เอาไม่กิน
can be with them all the time.
Okay.
And I love my family.
Okay. We're gonna finish now.
Yeah.
So
Bye bye.
have to say Have to say what? For can follow us and in where?
So come follow us and
Thai station. Thai station.
taste Thai
Station.
Station channel
เธอได้พยายาม
and click the subscribe button.
ฉันก็อยากให้เธอจำได้
Bye bye.
Bye bye.
See you next time.
See you next time.
<laughs>